สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะนี่จะมาทำพามาแกงปลานะคะ แกงปลาทุทงค่ะ เพื่อนๆเคยกินไหมคะปลาทุทงนะคะ เราก็จะมาเอาส่วนหัวออกนะคะ เอาส่วนหัวออก ตรงนี้เราก็ไม่ต้องออกนะคะ เพราะว่าเขาอร่อยเขาไม่ใช่ขี้กันนะคะ ส่วนนี้บางคนก็เพื่อก็จะเอาไป ทอดกรอบ เอา เสียดาย ไม่เอาออกดีกว่า เอาแค่ส่วนนี้ออก ส่วนแหลมๆนี้นะคะออก แล้วก็เอา แหลมๆออกพอ ส่วนนี้เราเก็บไว้ดีกว่า จะได้แซ่บๆ ทำปลาสุทงนะจ๊ะเพื่อนๆกระเด็นเลย เพื่อนๆเคยกินบอกคะปลาทุทง แกงก็อร่อยเลยค่ะเพื่อนๆแกง ไม่ว่าจะแกงไม่ว่าจะนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเอาทำ ต้มยำ ต้มยำ ต้มยำก็แซ่บแซ่บจ้ะ ต้มยำก็อร่อยอร่อยค่ะปลาทุทง ทำได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ สำหรับเมนูปลานะคะ มีดก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ มีดก็ไม่ค่อยอะไร มีดก็ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ ร้อน ให้อากาศมันถ่ายเทหน่อย อันนี้ออกมาทำ ครัวจำเป็นข้างนอกนะคะ ทำข้างในกลัวมันเปื้อน เดี๋ยวแมลงวันจะ ตามเข้าไป เลยออกมาทำข้างนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวแมลงวันจะตาม ถ้ามันได้กลิ่นปลาแล้วแมลงวันชอบตาม เลยต้องได้ออกมาทำข้างนอก กินปลานะคะเพื่อนๆมันย่อยง่าย เรา เริ่ม เข้าสู่วัยสวแล้วค่ะเราต้องกินปลาเยอะๆได้ย่อยง่าย แคลเซียมสูงด้วย จ้ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อน ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขาวสะอาดเลยค่ะล้างน้ำเกลือเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะมาแพ็คถุงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาแพ็คถุงเข้าฟรีซนะคะ เราก็จะมาแพ็คถุง แพ็คถุงเข้าช่องฟรีซ แพ็คเป็นถุงๆนะคะ เราจะเก็บได้นานหลายวันเลยค่ะเพื่อนๆ เก็บได้เป็นเดือนหลายเดือนนะคะแล้วแต่เราจะกินตอนไหนเราก็ ออกมาทำ อันนี้เขาไม่มีขี้เขานะคะเราก็ไม่ต้องเอาออก ง่ายๆ สบายๆ แต่เต็มไปด้วย คุณค่าทางสารอาหาร กินต่อครั้งเราจะกินเท่าไหร่เราก็ใส่ไว้เท่านั้นนะคะ ตรงนี้ของเขาก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่มันของเขา นี่ค่ะ ไม่มีอะไรข้างใน เรียบร้อยกับเพื่อนๆ ได้ทั้งหมด 5 ถุงนะคะ อันนี้เอาไว้ทำแต่ละรอบนะคะ จากคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ